สบายดีทุกคนสบายดียามแดงเราทุกคนนะมาเนก้าสิมาให้อาหารไก่พี่เก่าเราทุกคนไกน่หอบต้นนะเพิ่มเป็นสูงมาเนก้าเลิกงา,านแะล้วเ้างแบิม่าให้อาหารไก่ทุกคน Oh, oh, oh. Awesome.

ยังไมไปห้านนำเขาให้ไกลก็ได้ทุกคนนะ สำหรับคลิปนี้กับฝากเป็นอนๆนไว้สำเนานะคลิปหน้าพอกันไหมไปยทุกคน